กระบุรีเป็นสายน้ำสำคัญไม่เพียงเป็นเส้นแบ่งอาณาเขตไทยและเมียนมา ลำน้ำกระบุรีมีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยตามพอลลิงและช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตริมสองฝั่งนำพาความชุ่มชื้นเป็นแหล่งอาหารและปัจจุบันการท่องเที่ยวบนลำน้ำนี้ยังช่วยพัฒนาชีวิตของคนท้องถิ่นให้มีกินมีใช้อย่างพอเพียง การท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นริเริ่มจากชาวบ้านตำบลปากจันอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองรวมตัวกันเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนล่องแพลำน้ำกระบุรีหรือที่รู้จักกันในชื่อล่องแพแลชายแดนซึ่งดำเนินงานมาเกือบ2 ปีแล้ว นักท่องเที่ยวจะได้ล่องแพชื่นชมธรรมชาติพร้อมกับได้ฟังเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ของลำน้ำชมสินค้าในท้องถิ่น ลิ้มรสอาหาร
เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนล่องแพลำน้ำกระบุรีเนี่ยเขาได้เตรียมไว้สำหรับใครที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยือน
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะมีอะไรบ้างแคนดี้ลอง
ใบเลี้ยงผัดไข่
ไล่เรียงคุณผู้ชมดูสิอันนี้จะเป็นของโปรดเลยใช่ไหมฮะ
ของโปรดของแคนดี้ค่ะ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนี่เลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่
มันคือ
มันคือข้าวหลาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือข้าวในกระบอกไม้ไผ่
ระวังหก
เดี๋ยวบอลแกะให้ดูแล้วกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
นี่คือ
มองเผินๆเนี่ยเหมือนเขาเอาข้าวห่อในใบตองใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่มันคือใบอะไรคะ
ใบเร็ดครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยของ
ใบเรแบบนี้
สดๆนะฮะ
ไม่ใช่ใบตองนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋า
คือ ห่อแบบนี้เนี่ยแล้วก็หุงในกระบอกไม้ไผ่ก็จะให้กลิ่นหอมใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยนะฮะ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือดอกจิกที่บานสะพรั่งช่วงเดือนมีนาคม ก่อนเกิดกิจกรรมการล่องแพต้นจิกถูกทำลายลงมากเช่นเดียวกับลำน้ำกระบุรีที่ไม่ได้รับการดูแลและมีขยะแต่ปัจจุบันเมื่อชาวบ้านเริ่มตระหนักถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมจึงได้ร่วมมือกันรักษาสายน้ำเพื่อให้สายน้ำวิถีชีวิตท้องถิ่นและธรรมชาติริมแม่น้ำกระบุรีคงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน แต่ลำน้ำกระบุรีไม่ได้มีผู้ใช้เพียงชาวไทยแต่ยังรวมถึงชาวเมียนมาริมฝั่งแม่น้ำกระบุรีการดูแลลำน้ำโดยฝั่งไทยเพียงฝ่ายเดียวอาจไม่ประสบความสำเร็จ
คือวิถีชายแดนเนี่ยนะครับตอนนี้ถ้าเราคุยกันเรื่องของ กฎหมายเนี่ยมันก็ยังไม่เปิดใช่ไหมฮะเพราะว่าเวลาเราข้ามแดนเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเราก็ต้องมีพาสปอร์ตมี boarding pass นะครับแต่ที่นี่เราใช้วิถีชุมชนนะครับเราใช้วิถีชาวบ้านผู้นำฝั่งไทยแล้วฝั่งพม่านะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมันก็เลยทำให้มีกิจกรรมร่วมกัน เช่น การล่องแพนะครับถามว่าพม่ามีส่วนร่วมไหมมีครับพม่าเนี่ยเขาก็ไปตัดไม้ไผ่มาแล้วก็มาขายกับเราเราก็เอาไม้ไผ่รวมเป็นลำแล้วก็ทำเป็นแพ สายน้ำเป็นสองประเทศเราก็ต้องดูแลร่วมกันนะครับ แล้วเรายังมีวังปลานะครับ วังปลาที่เป็นปลาธรรมชาตินะครับ ที่รวมฝูงไว้เป็นหมื่นตัวนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ไหนก็ไม่น่าจะมีนะครับ เราจะเห็นปลาเนี่ยเฉพาะหน้าวัด แต่ที่นี่คนพม่ากับคนไทยเนี่ยช่วยอนุรักษ์ปลาท้องถิ่น เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชมกัน เรื่องของความสะอาดเราก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ เราอนุรักษ์ว่าเราไม่ทิ้งขยะ ในลำคลองในแม่น้ำแห่งนี้นะครับ คนไทยไม่ทิ้งพม่าก็ต้องไม่ทิ้งนะครับ อันนี้คือวิถีชีวิตที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ในตำบลปากจันนอกจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนล่องแพลำน้ำกระบุรี ยังมีอีกกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตำบลปากจันที่เน้นการชมวิถีชีวิตสองฝั่งไทยและเมียนมาแม้ว่าทั้งสองกลุ่มจะมีรูปแบบการท่องเที่ยวที่แตกต่างกัน แต่ทั้งสองต่างเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อรักษาแม่น้ำกระบุรีร่วมกับเพื่อนบ้านฝั่งเมียนมาให้ยังคงความงามไว้ได้อย่างยั่งยืน